Mama party girl, she just wanna have fun.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแซ่บนัวครัวคุณหญิงมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินยำเล็บมือนางจ้ะใส่หมูยอน้ำจ้ะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นน้ำจ้ะแล้วก็มีผักก็คือผักสลัดน้ำจ้ะมาจ้ามาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
ครับมาครับผมพี่น้อง มาเว้นจังหน่อยครับมื้อนี้ครับ
วันนี้มาย่างเว้นอันนี้เฮ็ดเองเลยจ้ะนี่
เฮ็ดเองกินเองครับผมพี่น้องทำไงครับผม
มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะมื้อเช้าฝนก็ตกไปแล้วเที่ยวนึงแล้วเรื่องครึ้มมาอีกแล้ว
ตกมันเหมือนมันเป็นห่างหายไปโดนยังไงครับ <laughs> ข้าวยากบ่มีเวลาเลยครับผม
ห่างไปสองอาทิตย์แล้วจ้ะรดน้ำ
ครับ
อืม
ครับผม อืม ความสุข โอ้ อืมพักครับ พักกับผมไม่หมองว่างหรอกครับผมพี่น้อง
หยิบขึ้นมาเพิ่มเอา แซ่บ แซ่บบ่
ครับ โอ้บริกินโดนครับผมคิดอยากแห้งคักเลยครับ แซ่บไปเลยครับ
ทั้งสอนทั้งสอม
ฝากน้ำด้วยครับพี่น้องอย่าลืมติดตามแซ่บนัวครัวคุณหญิงน้ำด้วยครับผม <laughs> กดกระดิ่งน้ำด้วยครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ
สิพยายามเฮ็ดคลิปลงดูๆจ้ะ
อืม อืมแซ่บคัก อืม ผสมหลายแล้วก็พอดีทุกอย่างเลยครับ แซ่บแซ่บ นี่ครับผู้เฮ็ดครับผม
อืม แสดงว่าย่องเลยนี่ย่อง Ying กันมานี่ <laughs>
พอดีเลยครับ รสชาตินี่
ซื้อมาเฮ็ดกินเอาจ้ะพี่น้องจังถืกปากเจ้าของ
เอาไปบ่
ไม่เอาละ ทำยังไงเลยจ้ะ
อืม กับหมูยอครับ อืม อืม เผ็ดกำลังมากครับผมพี่น้อง กำลังสิเริ่มเผ็ดแล้วครับ
ขนาดบอกว่าเห็ดบ่เผ็ดเลยนี่จ้ะ
อืม เดี๋ยวจะเห็น
นั่นเป็นสายเส้นแต่
อืม อ๋อ ครับพี่น้อง ทำยังไงครับ
ถ้ากันกินนั่นเดี๋ยวแต่เส้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวเสร็จครับพี่น้อง เข้าไป
<laughs> เหมือนละจ้าพี่น้อง สมอยากอยู่จ้า อย่าลืมนะจ้าฝากกดติดตามแซมนัวครัวคุณหญิงแล้วก็ กดไลค์กดกระดิ่งให้นำด้วยจ้าจะได้บ่พลาดคลิปของเฮาต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอเฮาขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้จ้า
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า